สวัสดีครับ สุทธิเองครับ วันนี้นะครับจะขออนุญาตพาทุกท่านนะครับ เข้ามาชมนะครับ ฝ่ายพัตตาภรณ์นะครับ หรือว่าฝ่ายที่ เป็นผู้ที่เนรมิตให้ บรรดาพระเอกนางเอกและผู้แสดงทุกคนนะครับ ซึ่งไปอยู่บนเวทีเนี่ยสวยงามเฉิดฉายด้วยชุดเครื่องแต่งกายต่างๆทรงผมต่างๆ เครื่องประดับต่างๆเนี่ยอยู่ที่นี่แหละครับ เครื่องประดับชุดทุกอย่างอยู่ที่นี่หมดเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะพา ทุกท่านไปชมกันว่า ด้านหลังเบื้องหลังวันนี้นะครับ เป็นยังไงอะไรเก็บตรงไหนยังไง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  เดี๋ยวไปชมกันครับ นี่ครับ เรามี ตู้นะครับ ซึ่งเราแบ่งเป็นสองจุดใหญ่ๆนะครับ นั่นคือด้านหน้านี้ ทางนู้นนะครับ จะเป็นของฝ่ายโขนนะครับ จะเก็บเครื่องโขนหัวโขนทุกอย่างนะครับ แล้วก็ ด้านหลังเข้าไปทางด้านในนี้นะครับ จะเป็นของฝ่ายละครนะครับ ก็จะเป็นเครื่องของการแสดงละครต่างๆนะฮะเดี๋ยวเรามาดูเบื้องลึกเบื้องหลังกันนี่นะฮะ นี่นะครับ อุปกรณ์ต่างๆ ถูกจัดเก็บเอาไว้นะครับ เป็นระเบียบนะครับ หลังจากที่เรา มีการแสดงเสร็จแล้วนะครับ หลังจากซักผ้าหรืออะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะเก็บเข้าที่นะครับ อันนี้เป็นตู้อบผ้านะครับ นี่และตรงนี้นะครับ เป็นกลุ่มคนผู้อยู่เบื้องหลังความสวยงามของศิลปินนะครับ ทุกคนนะครับ อันนี้นะครับป้าแต๋วนะครับ
บอกแล้วจะได้แต่งหน้าแต่งตัวใส่แว่นได้
แค่นี้ก็สวยแล้ว แค่นี้ก็สวยแล้วแล้วยังมีนักศึกษาฝึกงานมาช่วยด้วยนะครับ แล้วก็ มีข้างในนั้นเป็นห้องเก็บอุปกรณ์อีกนะครับ เวลามีงานทีนึงนะครับ ฝ่ายแต่งกายนะครับเขาก็จะต้อง เอาชุดออกมาจัดรอนะครับ ดูในใบคำสั่งว่าแต่ละคนนักแสดงมีอะไรบ้าง เอาชุดออกมาจัด เตรียมรอเอาไว้นะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยนักแสดงได้พักแล้วก็ฝ่ายแต่งกายก็ยังไม่ได้พัก เพราะว่าต้องเก็บเครื่องอีกนะฮะเพราะฉะนั้นเป็นอีกฝ่ายหนึ่งซึ่งอยู่เบื้องหลังนักแสดงเหนื่อยมากนะครับ ทางด้านในนะครับ เดี๋ยวพาไปดูเรามีห้องซักล้างด้วย ปั๊ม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  ปึ๊บ นะครับ นี่ เรามีเครื่องซักผ้าครับ มีเครื่องซักผ้า อุ้ย อันนี้ไม่ใช่ นะครับ มีเครื่องซักผ้า เครื่องอบผ้า นะครับ เพราะว่าชุดต่างๆเนี่ยเมื่อใช้แล้วเนี่ยหลายคนสงสัยว่า จะซักทุกครั้งเลยไหมหรือว่าจะต้องเก็บอะไรยังไงบางทีเราไม่สามารถที่จะซักทุกครั้งได้นะครับต้อง อาจจะแล้วแต่เวลาหรือโอกาสอำนวยนะฮะ เพราะว่างานของเราเยอะมากจริงๆและนี่คือในส่วนของเครื่องโขนนะครับซึ่งเวลาถ้ามีงาน ปุ๊บเราก็จะเอาออกมาจัดเรียงกันนะครับว่า นักแสดงคนไหนแสดงเป็นอะไรใส่ชุดอะไรนะครับตั้งแต่เสนาจนถึงตัวเอกนะฮะ นี่ครับผู้ควบคุมฝ่ายโขนนะฮะน้องจิ๊บนะครับเย่ เครื่องโขนนี่เราไม่สามารถซักได้ทุกครั้งนะครับ เครื่องโขนเราไม่สามารถซักได้ทุกครั้งเราจะ นำออกมาผึ่งเท่านั้นเองแล้วนานๆเราก็จะซักหนึ่งครั้งนะครับ นี่เป็นบรรดาศีรษะนะครับที่เตรียม จะ ออกงานนะครับ ครับ พาชมจบไปแล้วนะครับนี่คือแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับยังไงก็ ฝากเอาไว้ด้วยละกันว่า เวลา เห็นผู้แสดงทุกคนสวยงามอยู่บนเวทีเนี่ย เรายังมีเบื้องหลังเป็นพี่ๆเหล่านี้นะครับซึ่งทำงานหนักตั้งแต่ก่อนที่พวกเราจะได้แสดงซะอีก ทั้งเตรียมชุดทั้งอะไรต่างๆเครื่องโขนเหล่านี้พวกเราไม่สามารถที่จะนุ่งเองได้นะครับ ขาดพวกเขาไม่ได้จริงๆกำลังหลักสำคัญอีกส่วนหนึ่งของสำนักการสังคีตนะครับ วันนี้ขออนุญาตพาชมแค่นี้ก่อนแล้วก็วันหลังเรามาเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ